สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมมีรถที่น่าสนใจอีกแล้วนะคุณผู้ชมในช่องของ Yaris Vios มือ 2 กับต้านะครับผม วันนี้นี่มีรถน่าสนใจ รถปีใหม่ๆ รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ไมล์น้อยๆ คันนี้นะครับ ราคาดีมากคุณผู้ชมนะฮะเหมาะแก่เอาไปใช้ในงานในครอบครัวได้เลยนะยาริสคันนี้นะครับ สวยงามนะคุณผู้ชม สีขาวแล้วเป็นรถใหม่นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพเลยนะฮะเพราะว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์น้อยมากๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสภาพในตัวรถเลยนะฮะไม่ว่าจะภายในหรือว่าภายนอกนะฮะสภาพถือว่าดีเลยแหละคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นรถใหม่นะฮะเป็นรถเพิ่งจะออกได้ไม่นานนะฮะเพิ่งจะออกจากป้ายแดงได้ไม่นานก็เอามาขายให้เราเลยนะคุณผู้ชม คันนี้เลยนะฮะยาริสนะครับ ตัว New นะคุณผู้ชมอันนี้เป็นโฉมใหม่แล้ว minor change แล้วครับนะตัว New Yaris 1.2 Sport นะครับคันนี้ปี 2023 คุณผู้ชมนะปี 2023 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะเรียกว่าราคาดีมากๆ 449,000 บาทนะฮะได้เป็นรถปี 23 ไปเลยนะคุณผู้ชม ได้รถเป็นยาริส ยาริสแฮชแบ็กนะครับตัว 1.2 Sport ปี 2023 นะคุณผู้ชม ได้เป็นโฉมใหม่นะโฉม minor change ใหม่นะฮะ เป็นโฉม Hammerhead นะคุณผู้ชม หรือว่าฉลามหัวค้อนนั่นเองเขาเรียกภาษาไทยๆเลยนะ คนไทยก็จะเรียกโฉมนี้ว่าฉลามหัวค้อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมไปลง detail ให้ฟังเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคุณผู้ชม ไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วคุณผู้ชมนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วพร้อม Daytime Light Running นะฮะมีมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วตัวรถเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคุณผู้ชมกระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะสีขาวกับสีดำตัดกัน ถือว่าสวยงามเลยคุณผู้ชมออกแบบดีไซน์ได้ลงตัวมากนะ แล้วโฉมใหม่เป็นหน้าแบบฉลามหน้าเนี่ยหน้าเขาจะออกคล้ายๆ ฉลามหัวค้อนนะฮะสวยงามเลยคุณผู้ชมโลโก้โตโยต้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือต้องบอกเป็นสภาพแรกเข้านะฮะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสียังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ผมดูรวมๆเดินดูรอบๆ แล้วก่อนที่จะกลับมาถ่ายคลิปแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคุณผู้ชมนะฮะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคุณผู้ชม แก้มด้านข้างเนี่ยจะสนิทกันแบบนี้เลยคุณผู้ชมไม่มีรอยชนแน่นอนนะครับนะ ในส่วนของล้อคุณผู้ชมล้อที่มาให้ล้อที่ให้มาด้วยนะคุณผู้ชมจะเป็นล้อ Alloy two-tone นะครับ ขนาด 15 นิ้วนะครับ เรียกว่าสวยงามเลยนะ เป็น Alloy two-tone ด้วยนะครับ เป็น Alloy two-tone แต่ว่าเบรกเป็นนี่จะเป็นเบรกหน้าดิสนะฮะเบรกหลังดรัมอยู่นะฮะสวยงามเลยนะฮะเราเก็บงานให้ละเอียดแน่นอนคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยนะเป็นล้อแม็ก Alloy two-tone ขนาด 15 นิ้ว รัดด้วยยางดันลอปนะครับ ขนาด 185 60 R15 นะคุณผู้ชมแล้วเป็นยางปีใหม่นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะยางปี 2023 นะผลิตที่สัปดาห์ที่ 22 นะผมว่าสวยงามเลยคุณผู้ชมนะเบ้าโช้คก็ยังใหม่ ๆ อยู่เลยนะครับ ในส่วนตัวรุ่นนี้นะคุณผู้ชมถ้าเป็น ในตัวรุ่นนี้นะไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านแก้มด้านข้างนะไม่ได้อยู่ที่ กระจกมองข้างนะครับ แก้มด้านข้างแล้วคุณผู้ชมดูเส้นสายของเขานะฮะ ลากยาวตั้งแต่ตรงนี้เลย ตั้งแต่ตรงช่วงไฟเลี้ยวเนี่ย ยาวไปถึงประตูด้านหลังเลยนะฮะ เส้นสายของเขานะครับ ดีไซน์ได้สวยงามนะครับ และคันนี้เป็นสีขาวมุก เงาเงาแบบนี้เลยคุณผู้ชมสวยงามนะ กระจกหน้าเดิมๆโตโยต้าเลยนะ กระจกเดิมโตโยต้า นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะฮะตัดด้วยสีดำนะสีดำ วัสดุเป็นยูรีเทนนะฮะ มือจับประตูของเขาเป็นสีขาวแล้วคุณผู้ชมนะเป็นสีขาวเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับ กระจกด้านข้างเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ กระจกทั้ง 6 บานนะ เป็นเดิมๆโตโยต้าทั้งหมดเลยคุณผู้ชม ในส่วนของด้านในเขาให้เป็นเบาะหนังมานะฮะ เดินด้ายสีขาวคุณผู้ชม เบาะหนังดีไซน์ได้แบบ นุ่มอ่ะนะนุ่มนวลแล้วนั่งสบายนะยังตึงๆอยู่เลยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปลง detail ด้านในกันอีกทีหนึ่งนะ สวยงามเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างตัวรถก่อนเนาะอย่างที่ผมบอกเลยว่าบริษัทเรานะรับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะฮะและคันนี้คุณผู้ชมที่ผมอยากจะแนะนำเลยเขาติดจอ Android มาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะ อันนี้ผมขออนุญาตแกะยางก่อนนะครับ รถเรารับประกันโครงสร้างคุณผู้ชมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับสปอร์ตเมนอาร์คเรียงเรียงสวยๆแบบนี้โครงสร้าง3แผ่นแบบนี้คุณผู้ชม เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเลยนะเรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะฮะหากคุณผู้ชมไปตรวจเจอเรารับซื้อคืน 100% เต็มจำนวนนะฮะนี่ฮะบอดี้3แผ่นแบบนี้สปอร์ตเม็ดอาร์ค ครบทุกเม็ดแบบนี้คุณผู้ชมเดิมๆมาจากโรงงานแน่นอนนะฮะ เดิมๆมาจากโรงงานแน่นอนนะครับ หัวน็อตคุณผู้ชมไม่มีรอยขันไขรอยขยับนะด้านข้างด้านไหน ก็ไม่มีรอยขยับนะเรียกว่าเดิมๆทุกจุดน็อตไม่ขยับสักตัวเลยตอนนี้นะฮะ ใครมองหารถไว้ใช้งานในครอบครัวผมว่าคันนี้เหมาะสมนะมากๆนะฮะบอกเลยนะรถใหม่ๆนะใครที่กำลังมี plan ว่าจะออกรถตอนนี้หุ้มด้วยผ้านะ ใครที่มี plan ว่าจะออกรถแบบว่า ตอนนี้มี plan กำลังจะออกรถพอดีเลยกำลังจะไปดูป้ายแดงผมแนะนำให้พี่แวะมาดูคันนี้ก่อนดีกว่านะคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะ ไม่ต่างจากป้ายแดงสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมแต่ว่าราคาเรียกว่าลดลงมาเยอะประหยัดลงมาเยอะเลยนะในส่วนของคันนี้นะด้านหลังมีช่องชาร์จแบตให้2จุดนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าตึงๆเหมือนกันเลยคุณผู้ชมนะฮะ คันนี้พับเบาะได้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดู อ๋อมันต้องกดพร้อมกันสองฝั่งนะต้องกดด้านนี้แล้วก็ด้านนู้นพร้อมกันเพราะว่ามันเป็นเบาะชิ้นเดียวกันนะเบาะทั้งแถวเลยพับคือพับพร้อมกันทั้งแถวเลย ในตัวรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวผมแกะโครงสร้างตัวรถให้ดูดีกว่าคุณผู้ชมแกะสปอร์ตเมดอาร์คให้ดูโครงสร้างตัวรถนะว่ารถเราไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอันนี้สายเขาเดินกล้องหลังมาให้ด้วยนะคันนี้นะติดกล้องหลังมาให้พร้อมแล้วนะพร้อมจอ Android ด้วยคุณผู้ชม ได้เป็นจอ Android เลยนะในตัวรุ่นถ้าคุณผู้ชมใครที่กำลังมองหารถแล้วกำลังจะไปออกรถที่ป้ายแดงนะอยากได้ยาริสพอดีแล้วไปกำลังจะไปดูที่ป้ายแดงนะผมแนะนำอย่างนี้เลยว่าคันนี้ติดกล้องหลังมาให้พร้อมเนี่ย ติดกล้องหลังมาให้พร้อมแล้วติดจอ Android มาให้พร้อมแล้วราคาประหยัดลงไปอีกนะแต่ว่าเลขไมล์ได้คล้ายๆกับป้ายแดงเลยนะคุณผู้ชม ผมแนะนำเลยคันนี้ น่าสนใจนะครับ ชุดเปลี่ยนยางฉุกเฉินนะเรามีให้นะครับชุดปะยางฉุกเฉิน นี่นะซีลทางมะพร้าวสีขาวขุ่นแบบนี้นะคุณผู้ชมไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีแน่นอนนะฮะ ในส่วนของซีลด้านในก็เป็นสีขาวขุ่นอย่างนี้เลย นะยังไม่เคยทำสียังไม่เคยกลับสีมาแน่นอนนะฮะ เดิมๆมาจากโรงงานแผ่นแดมสนิทสนิทแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคันนี้ผมบอกเลย ไฟท้ายนะครับเดิมนะไทโคอิโตะนะครับเป็น dealer หลักที่ ผลิตเรื่องไฟหน้าไฟท้ายให้กับ แบรนด์หลักๆพวก Toyota Isuzu นะครับ Mazda อะไรแบบนี้ นะฮะ หัวน็อตโช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับหัวน็อตไม่มีขันไขไม่มีรอยขยับนะ สนิทแบบนี้เลยคุณผู้ชมหัวน็อต นะไม่มีรอยขันไขรอยขยับ ในส่วนของสันเหลี่ยมด้านข้างซีลยังเป็นซีลเดิมนะ นี่เดี๋ยวผมจิกให้ดูเป็นรอยเล็บเลยคุณผู้ชมนะซีลเดิมสันเหลี่ยมตัวรถตรงแบบนี้เลยนะไม่มีรอย แก้รอยบุบรอยบุ๋มมานะฮะ นี่ผมจิกให้ดูเป็นรอยเล็บเลยคุณผู้ชมนะฮะ สันเหลี่ยมตรงแบบนี้เลยนะฮะ ยังไม่เคยชนเบาก็ยังไม่เคยนะผมดูแล้ว เนี่ย ซีลเดิมๆแบบนี้ยังไม่เคยถอดฝากระโปรงนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนี่เลยแล้วดูรางน้ำตรงนี้นะฮะ เนี่ยรอยเนี่ยซีลเดิมยังอยู่นะครับคุณผู้ชม นะผมจะบอกว่าอันเนี้ยถ้าทำมาจากโรงงานอ่ะจะมีสปอตเม็ดอาร์คแบบนี้แล้วรอยเนียนๆแบบนี้เลยถ้าใครเคยชนมานะผมเคยเจอลูกค้าที่เอารถเข้ามา turn นะครับเคยชนเข้ามาด้านเนี้ยแล้วเขาให้ช่างเชื่อมเก็บงานตรงเนี้ย นะพยายามจะให้มันเหมือนเดิมแต่มันเป็นรอยแตกนะฮะเป็นสนิม ยังไงก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลย สันเหลี่ยมตัวรถด้านข้างคุณผู้ชมนะเส้นสายของเขาจะวิ่งเป็นเส้นคู่แบบนี้เลย นะวิ่งเส้นคู่แบบนี้ ยาวไปเลยจนมุดเข้าไปในซุ้มล้ออย่างนี้เลย สวยงามนะฮะดีไซน์ได้สวยงามเลยนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อดรัมเบรกแบบที่ผมเรียนแจ้งไปเลย รัดด้วยยางดันลอปนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเบื้องต้นเลยนะครับ ยางเราให้ดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยนะ แล้วเป็นปี 2023 ด้วยยางนะยางปีใหม่เลย สปอตเม็ดอาร์คด้านนี้นะครับ เรียงเม็ดสวยๆแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ บอดี้ซ้อนกัน 3 แผ่นเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือเดิมมาจากโรงงานแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลย ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ผมฮะ พาดูนะคุณผู้ชมผมพาดูละเอียดแน่นอนนะฮะครีบ robot ยังอยู่นะครับนะ การผลิตโครงสร้างตัวรถ การทำสีโครงสร้างตัวรถเนี่ยเขาจะใช้ robot คีบนะ ถ้าเป็นโรงงานนะครับ เขาจะใช้ robot คีบแล้วก็จุ่มไปกับสีเลยนะ นี่มันก็เลยจะมีรอยครีบ robot ยังอยู่นะฮะ นี่นะครับสปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะครับ บอดี้ซ้อนกัน 3 แผ่นแบบนี้ไม่เคยกลับสีมาอย่างแน่นอน และที่สำคัญไม่กลับสีไม่กอไม้นะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะ เรื่องของการชนหนักคุณผู้ชมสบายใจได้เลยนะ ผมพาดูแกะสปอตเม็ดอาร์คขนาดนี้ก็ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะ ในส่วนของตัวรถด้านข้างนะ ด้านข้างด้านหลังนะฮะให้ดูสปอตเม็ดอาร์คทั้งด้านข้างและด้านหลังท้ายฝากระโปรงน็อตไม่ขยับนะฮะในส่วนของจมน้ำนะ ดูยังไง นี่เลยคุณผู้ชมรถไม่เคยจมน้ำนะฮะก้านเบรกก้านคันเร่งดำสนิทแบบนี้นะฮะไม่มีคราบสนิม ถ้าเกิดเขาเคยจมน้ำมาจะเป็นคราบสนิมนะ ในส่วนของใต้เบาะคุณผู้ชม เหล็กตรงใต้เบาะพวกสปริงอะไรแบบนี้จะขึ้นสนิมนะฮะคันนี้ ถ้าเกิดว่าเคยจมน้ำนะ แต่อันนี้ไม่เคยจมก็เดิมๆมาจากโรงงานเลยดำสนิทเลยนะหัวน็อตไม่มีขันไขไม่มีขยับนะ อันนี้หัวน็อตแก้มด้านข้างนี้นะถ้าเคยชนเข้าแก้มด้านข้างเนี้ยยังไงก็ต้องขันตรงนี้ ฮะแต่ว่าหัวน็อตนี่ยังไม่ขยับเลย เดี๋ยวฟังเสียงเลยดีกว่านะครับ ว่าเสียงคันนี้นุ่มหรือเปล่า ชึ่งเดียวติดเลยคุณผู้ชม นะฮะ เครื่องฟิตมาก ไมล์คันนี้ 17,000 โล นะฮะใช้งานไปน้อยมากๆคุณผู้ชม รถปี 23 นะ ใช้งานไป 17,000 โลนะ บางคนบอกว่าแสนโลยังเบาอยู่เลย แต่อันเนี้ยแค่ 17,000 โลเท่านั้นเองนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ น่าใช้งานมากๆ มี TRC นะกันล้อลื่นล้อถลายนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะ ใช้งานง่ายคุณผู้ชมนะแล้วระบบไฟฟ้า เดี๋ยวผมเช็คระบบไฟฟ้าให้ดูนะฮะ ว่ายังใช้งานได้ปกติ ใช้งานปกตินะครับ ระบบไฟฟ้า กระจกฝั่งผู้ขับเป็นออโต้ นะครับ มีระบบป้องกันการหนีบ ผม test ให้ดูเลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะ ที่สำคัญจอนี่ของแถมเลยคุณผู้ชมเขาติดจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยนะ พร้อมเดินกล้องหลังมาให้ นี่นะฮะด้านหลังเซ็นเซอร์อีก นะฮะ เรียกว่าความปลอดภัยสูงนะคุณผู้ชม แล้วจอ Android แบบว่าหน้าจอใหญ่นะฮะ น่าจะประมาณ 11 นิ้วนะ ถ้าผม เดาไม่ผิดนะ น่าจะหน้าจอ 11 นิ้วนะ เพราะมันเป็นจอ Android ไม่ใช่ของเดิมมาจากศูนย์นะคุณผู้ชม นะมี YouTube นะครับ มี YouTube มี Play Store นะนี่สามารถโหลดเน็ตฟง Netflix มาดูได้ ในหน้าจอเลยนะครับ แอร์มีให้ 4 ช่องนะครับ มีตัวปรับแอร์นะครับ เป็นแบบ manual นะครับผม ใช้งานง่าย แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะ มีที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือเป็นก้านยกแบบนี้นะฮะ เบาะหนังเดินด้ายสีดำ สวยงามน่าใช้นะฮะ สวยงามน่าใช้ แล้วที่สำคัญนี่เลยคุณผู้ชม เอกสารคู่มือนะฮะ ยังอยู่ครบนะครับ นะคู่มือเอกสาร นี่คู่มือการใช้รถนะครับ ซื้อรถมันต้องมีเอกสารแบบนี้ติดกับตัวรถมานะ ของใหม่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะ แล้วหลังคาไม่มีรอยยันรอยเจิมเลยนะฮะ สวยงามคันนี้น่าสนใจมากๆนะ ใครที่กำลังดูรถป้ายแดงอยู่นะคุณผู้ชม ลองมาดูคันนี้ไมล์17,000ลองมาดูคันนี้ไมล์17,000แล้วได้จอ Android ได้กล้องหลังแถมไปให้ด้วยนะคุณผู้ชม เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะ ดูดิไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆเลยนะคุณผู้ชมที่ฝากระโปรงนะครับ ผมเปิดฝากระโปรงให้ดู นี่นะ หัวน็อตไม่มีรอยขันไขรอยขยับใดๆเลยคุณผู้ชมนะ ไม่มีรอยขันไขรอยขยับทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ นี่ นะครับรูระบายอากาศรูกลมกลมสวยเลย แล้วเหลี่ยมด้านข้างนี่คุณผู้ชมผมจิกให้ดูขึ้นรอยเล็บเลยซีลด้านข้าง เดิมๆนะ แล้วคุณผู้ชมดูมันวิ่งเส้นตรงแบบนี้นะไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยชนเลยนะจิกเล็บขึ้นแบบนี้เลยนะจิกเป็นรอยเล็บเลยคุณผู้ชม นะฮะใหม่ๆอย่างนี้เลย ฝาเดิมๆโตโยต้านะครับของเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ชมเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีรอยขันไขรอยขยับแก้มด้านข้างฝั่งขวาสบายใจได้นะครับโครงมาแล้วนะฮะ โครงตรงๆแบบนี้นะฮะไฟหน้าเดิมไทโคอิโตะนะครับเดิมมาจากโรงงานนะครับ หัวน็อตคุณผู้ชมไม่มีรอยขันไขนะหัวน็อตที่คานหม้อน้ำเนี่ยไม่มีรอยขันไขรอยขยับแสดงว่าด้านหน้าก็ไม่เคยชนแก้มด้านขวาก็ไม่เคยชนนะฮะ เหลือแก้มด้านซ้ายเดี๋ยวผมพาไปดูนะหัวน็อตที่หม้อน้ำที่คานหม้อน้ำยังไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะฮะ คานหม้อน้ำฝั่งซ้ายนะ หัวน็อตไม่ขยับ ไฟหน้าเดิมไทโคอิโตะนะครับผมโครงด้านข้างนะฮะ หัวน็อตแก้มด้านซ้ายนะครับ ไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะเดิมๆมาจากโรงงานแสดงว่าคันนี้ยังไม่เคยชนมาแน่นอนนะคุณผู้ชม ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ ไมล์แค่16,000มันเขาไม่ทำอะไรเยอะหรอกคุณผู้ชมนะ น่าจะเดิมๆมาเลยสนิทเลยทำแค่แบบติดจอก็คือเสริมความปลอดภัยเข้าไปอีกนะคุณผู้ชม ติดจอ แอนดรอยด์ ติดกล้องหลังมาให้นะเนี่ยในตัวเครื่องยังใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้เลย แล้วก็หัวน็อต ยังเงาๆแล้วไม่มีรอยขันไขรอยขยับ ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาเลยคุณผู้ชม นะฮะใครที่สนใจก็ติดต่อต้าได้เลยนะคุณผู้ชม แบตเราเช็คให้นะคุณผู้ชมถ้าเป็นปีเก่า เราเปลี่ยนให้ใหม่เช็ค CC แบตถ้า CC ไม่ถึงเราเปลี่ยนให้ใหม่ แต่ถ้าปีใหม่ CC ยังถึงอยู่ เรารับประกันแบตอีก 3 เดือนคุณผู้ชม นะและเรามีการันตีให้นะคุณผู้ชมเรามี ประกันหลังการขายนะครับนะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับ เรียกว่าคุณผู้ชมซื้อรถที่ผมจบแน่นอนนะฮะเรื่องเอกสารไม่ต้องห่วงไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมขอรีวิวเพียงประมาณนี้ดีกว่านะกับยานิวยาริสนะครับ 1.2 สปอร์ตคันนี้ปี 2023 ราคา 449,000 บาทคุณผู้ชมนะ ออปชั่น ครบๆแบบนี้เลยนะครับออปชั่นครบๆแล้วตัวสวยแบบนี้เลยนะฮะสีขาวมุกตัดกับสีดำแบบนี้นะ ใครสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยคุณผู้ชม 0623947748 นะเบอร์โทรนี้แอดไลน์ขึ้นนะคุณผู้ชมใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์หรือว่าสาขาเสรีไทย 56 เออขออภัยครับ เสรีไทย 68 นะฮะหรือว่าเสรีไทย 95 นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาดูรถนะแอดไลน์ต้ามาเลยเดี๋ยววิดีโอคอลคุยกันนะครับผม เดี๋ยวสำหรับวันนี้คุณผู้ชมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาใหม่ๆ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมอีกเรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมยังไงฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ